พี่น้องครับ มากินข้าวนำกันครับ ข้าวเที่ยงเนาะพี่น้อง ก้อยขม เบิ่ง ก้อยขมเด้ อื้อหือ ครับ มีหลายอย่างมื้อนี้ นี่ตำป่า เบิ่งจะใส่กุ้งสดด้วย ดู เบิ่งนะ อื้อหือ ดูปลา
ไม่ได้ใส่ปลาให้หนูอ่ะ เผ็ดเลยอ่ะ
แป๊บนึงลูก ดูเนื้อปลา จ้องเบิ่ง
เนื้อปลาฟูๆ
อื้อหือ ยอดครับ